สวัสดีครับ ตอบคำถาม สร้างลิงก์ยาวบน Facebook แบบนี้ทำไงนะครับ ifacebook.com/ blah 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 ยาวเฟื้อยนะครับ มีความเชื่อว่าลิงก์ยาวๆแบบนี้ 1 คือผ่านง่าย 2 คือผู้ชมมีโอกาสที่จะกดลิงก์ได้ง่ายครับ สมมุติยิงแอดการมีส่วนร่วมครับ แน่นอนราคามันถูกครับ ก็กระตุ้นให้ผู้ชมกดลิงก์ได้ง่าย แล้วไอ้ลิงก์ปลายทางเนี่ย ส่วนมากเขาก็จะใช้เป็นลิงก์ Line Official Account หรือ Line OA มันง่ายนะครับ เดี๋ยวผมขอสรุปวิธีการเลยแล้วกันนะครับ ว่ากดยังไง แต่ในช่วงท้ายใครยังไม่เบื่อนะครับ ดูต่อ ผมแนะนำทริค อย่างเช่นใช้ลิงก์ของเพจ line.me แทนที่ลิงก์ Line แอดโดยตรง มันคืออะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน คัดลอกลิงก์ Line OA มาอีท่าไหนก็ได้นะครับ กดปุ่มเพิ่มเพื่อนใหม่เพื่อไปคัดลอกลิงก์ครับ คัดลอกลิงก์ปุ่มสีแดงกดคัดลอกลิงก์แล้วเอาไปโพสต์ใน Facebook อาจจะโพสต์ในโปรไฟล์โพสต์ในเพจ ถ้าเอาชัวร์ๆคือโพสต์ในเพจนะครับ ถ้าโพสต์โปรไฟล์เดี๋ยวอาจจะโดนลดการมองเห็นเพราะว่าเราโพสต์ลิงก์อะนะ โพสต์หน้า wall ให้มันขึ้นไทม์ไลน์อะนะสรุป แล้วเข้าไปส่องในไทม์ไลน์ตัวเองแบบนี้ครับ ทีนี้ต้องรีบกดปุ่มแชร์นะครับ หลังจากที่กดจะโหลดหน้าขาวไปที่หน้า iFacebook เพื่อเตรียมที่จะส่งต่อไปยังแอป LINE ต้องรีบกดนะครับ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับ กดปุ๊บต้องรีบนะครับ กดแล้วผมกดปุ๊บแล้วรีบเลยนะครับ หน้าขาวแล้วโอ้โหไม่ทันนะเห็นไหมมันเร็วเกินไปครับ ต้องรีบกดย้อนกลับใหม่เอาใหม่นะครับ กดลิงก์แล้วรีบกดสัญลักษณ์แชร์นะครับกดแล้วกดคัดลอกเห็นไหมมันยังไม่โหลดสำเร็จมาที่หน้าเปิดแอป LINE หมายถึงผมรีบกดตอนที่มันอยู่ในหน้าสีขาวอยู่ ผมจะไปวางนะครับ ไปวางที่กลุ่ม LINE ว่างๆนะครับกดค้างกดวางเห็นไหมนี่ฮะยาวเฟื้อยแบบนี้เลย iFacebook บลาบลาคือจุดประสงค์เพื่อให้มันลิงก์ยาวแล้วมันเป็นลิงก์บน Facebook ไง แล้วยิงแอดมีความเชื่อว่ามันผ่านง่าย เราต้องการให้ผู้ชมหรือลูกค้าเนี่ยตัวหนังสือมันเยอะไง นิ้วอาจจะจิ้มไปโดนครับ นี่คือ 2 ประเด็นหลักๆครับที่มีความเชื่อกัน แต่ผมก็คิดว่าน่าจะได้ผลนะครับ อย่างไรก็ตามครับฝากเตือนกันด้วยว่า ต่อให้คุณใช้ลิงก์ยาวๆแบบนี้ มันก็มีสิทธิ์บล็อกลิงก์นะครับ คือเปิดแล้วมันบอกว่าไม่อนุญาตนะครับ อนุญาตนะครับหมายถึงเดี๋ยวลองกดนะนี่ฮะมันอาจจะเตือนว่าคุณกำลังเปิดออกนอก Facebook นี่คือเตือนระดับที่ 1 แล้วนะ ตามลิงก์ไปหรือในบางกรณีคือมันบล็อกเลย กดแล้วมันไม่ไปไหนมาไหนนะครับ นี่คือเสียเงินฟรีนะครับ ค่าแอดก็เสียไป แล้วลูกค้าก็กดไม่ติด ต้องระวังนะครับ ต้อง พยายามทดสอบลิงก์ตัวเองนะครับ คุณอาจจะ boost post จากหน้าเพจ ไม่ใช่สร้าง ad หลังบ้านนะครับ เพราะว่าถ้าสร้างจากหน้าเพจมันสามารถเช็คลิงก์ของตัวเองได้ว่ากดติดหรือเปล่านะครับ ใช้บัญชีเฟซสำรองไปลองกด โพสต์หน้าเพจของตัวเองบ่อยๆนะครับ ว่ามันโดนบล็อกหรือยังนะ ไม่งั้นถ้าคุณยิง ad ไปก็เสียเงินค่า ad ฟรี ค่าโฆษณาถูก การมีส่วนร่วม หรือแคมเปญที่มันไม่ใช่ ad ข้อความอะนะสรุป เพราะว่าไอ้ข้อความเนี่ยมันแพงมาก ถ้ากดไม่ทันแล้วมันโหลดไปหน้าสีขาวมาดูกันนะครับ มันก็จะกลายเป็นคัดลอกลิงก์ไลน์ธรรมดาเลยนะเนี่ยมันโหลดสำเร็จรูปปุ๊บ ถ้าคุณกดไม่ทันในช่วงหน้าสีขาวนะ คุณกดตรงนี้ แล้วคุณกดคัดลอกไปลองไปวางนะครับ มันจะกลายเป็นลิงก์ไลน์ธรรมดาคอยดูนะ วางเห็นไหม มันกลายเป็นลิงก์สั้นๆไลน์ธรรมดา ดังนั้นต้องรีบกด ในตอนที่มันขึ้นหน้าสีขาวนะครับ จบบริบูรณ์นะครับ ทีนี้คุณก็สามารถกดคัดลอกไอ้ลิงก์ยาวๆเนี่ยนะครับ เอาไปสร้างโพสต์เช่นเดียวกับแบบนี้ครับ ตัวอย่างที่หลายๆ คนต้องการ ขอแค่ลิงก์ยาวเหอะ บอกหน่อยนะครับ ก็ตามนี้ครับ ลิงก์ยาวแน่นอน i Facebook หรือ im Facebook บลาบลายาวๆเนี่ยนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ แนะนำใช้ลิงก์ไอ้นี่นะฮะ มันคือลิงก์โปรไฟล์ของ Line Official Account ขออนุญาตสรุปก่อนนะ ไอ้ลิงก์ page.line.me เนี่ย เขามีให้เฉพาะบัญชีที่มีการยืนยันตัวตน จะสามารถใช้ลิงก์ไอ้นี่ได้นะครับ นี่เดี๋ยวคุมให้ดู หน้านี้ครับ หัวข้อโปรไฟล์ครับ หน้าหลักในเว็บ manager.line.biz นี่คือเว็บที่ทางเข้า Line OA นะครับ คุณจะสังเกตเห็นตั้งแต่ ตอนสมัครเลยนะ หมายถึงสร้างบัญชีเนี่ย หัวข้อจะอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อคุณสร้างบัญชีใกล้จะเสร็จเขาจะถามว่า ขอรับรองบัญชีไหม หรือว่ากดภายหลัง ส่วนมากพวกเราก็กดภายหลัง ไม่ขอรับรองบัญชีนะครับ แล้วถ้าสมัครเสร็จสิ้นแล้ว จะขอรับรองบัญชีภายหลังทำไง หน้าตั้งค่านะครับ สังเกตฝั่งขวามือลากเมาส์มาชี้ คลิกตรงตั้งค่าขวามือนะ แล้วเลื่อนลงไปด้านล่างหัวข้อการแสดงข้อมูลบัญชี คุณสามารถคลิกตรงนี้เพื่อรับรองบัญชีได้นะครับ นี่ฮะผมได้ยื่นไปแล้ว สอบข้อมูลประจำตัวพิจารณา โดยใช้เวลาประมาณ 10 วันทำการนะครับ บอกว่าบริษัทจะติดต่อ ภายหลังตรวจสอบเสร็จสิ้น ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านก็คุณผู้ชมก็ลองเข้าไปยืนยันบัญชีสักหนึ่งบัญชีนะครับสำหรับบัญชีหลักที่ทำธุรกิจนะจากนั้นคุณเข้ามาที่หัวข้อโปรไฟล์นะ แล้วเข้าไปตั้งค่าโปรไฟล์ ในส่วนหัวข้อโปรไฟล์เนี่ย ก็คลิกตรงชื่อที่มันเขียนว่าโพสต์ล่าสุดหรือ โซเชียลมีเดียหรือข้อมูลพื้นฐานคุณลองคลิกเข้าไป แล้วใส่รายละเอียดโปรไฟล์ของคุณนะครับ เมื่อใส่ครบก็กด บันทึก ครับ กดเปิดใช้นะครับ ทั้งเรื่องทั้งหัวข้อประกาศโซเชียลมีเดียข้อมูลพื้นฐานในโปรไฟล์ของคุณใส่ให้ครบ ประมาณนี้ครับ จะไม่เจาะลึกมากนะครับ เมื่อคุณได้โปรไฟล์เสร็จแล้วคลิกตั้งค่าครับ คุณก็สามารถที่จะ เปิดหัวข้อนี้นะครับ ในกรณีที่คุณรับรองบัญชี ยืนยันตัวตนเสร็จสิ้นนะครับ ก็เปิดแล้วคัดลอกลิงก์ไอ้นี่แหละนะครับ ไปโพสต์นะครับ คุณสามารถไปโพสต์ใน Facebook นะครับ โพสต์ไงก็ได้นะครับ เพื่อโพสต์เสร็จแล้วนะ คุณสามารถที่จะคลิก ชั่นสั้นๆ โพสต์ เพื่อที่จะกลับเข้ามาคลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสี่ยงลดการมองเห็นและเสี่ยงโดนบล็อกนะครับ เพราะว่าเฟซส่วนตัวเขาไม่ควรโพสต์แบบนี้นะครับ ต้องโพสต์ในเพจนะโชว์ให้ดูว่ามันจะโดนอะไรไหมนะครับ ไม่โดนนะครับ แต่มันก็เสียวๆอยู่ โอเค ทีนี้ ผมจะคลิกตรงนี้เลย แต่ช่วงต้นคลิปผมจะโชว์ในมือถือ เพราะผู้ชมส่วนมากก็สะดวกมือถือมากกว่าครับ แต่ในคอมคอยดูนะ คลิกปุ๊บ โหลดปุ๊บ ดับเบิลคลิก อุ้ยไม่ทัน เห็นไหมในคอม มันไปเร็วมากนะครับ ในคอมเนี่ยสำหรับคนที่เก่งเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ อาจจะมีวิธีการที่มันดีกว่านี้นะ แต่ว่าชาวบ้านก็คงจะต้องใช้วิธีการนี้คือคลิกแล้วรีบดับเบิลคลิกคุมคัดลอกแบบด่วนๆ ไม่ทันนะครับ ในคอมสรุปว่าในคอมไม่ทันนะครับ ต้องไปทำในมือถือแล้วล่ะ ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ หรือใครที่คิดว่าตัวเองไม่เก่งก็ อย่าลืมเรียนรู้กับช่องนี้ครับ 107 เคล็ดลับออนไลน์ยินดีทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ขอบคุณมากๆครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ